กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกับช่อง Ikkyesung_chanal วันนี้จะมาเล่นไฟเย็น
อาเจจะมาเล่นอะไรครับ
เล่นไฟเย็น
เล่นไฟเย็นมีสองซองซองละ5 บาท
ไม่เป็น
ถูก
แต่
ไฟเย็น ซองละ5 บาท เดี๋ยวเรามาเล่น
จุดให้เพื่อนๆดูซิ
จะเล่นต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วย
เอาพูดให้เพื่อนๆได้ยินดังๆหน่อยสิพี่อีคิว ถ้าจะเล่นต้องทำยังไงครับ
ถ้าจะเล่น ต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเอาถือเอาเดี๋ยวจุด เอามาสองอัน เดี๋ยวจุด เอาอีกอันนึงไปเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ เอาวางไว้ตรงรถ อย่าเพิ่ง
ไปไกลๆรถพ่อหน่อยก็ได้นะ
ถ้าเจจะจับจะต้องจับตรงลวกนะอย่าไปจับไอ้สีเทาๆจับสองอันดิ จะจุกให้ เจอย่าบังกล้องเดี๋ยว เอาช่วยกล้อง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอามาจุกกัน
กระเถิบออกมาหน่อยครับน้องอาเจกระเถิบออกมาหน่อย
ได้แล้ว อย่าเอาชี้โดนกัน เนี่ยเศษไฟที่กระเด็นออกมาไม่ร้อนแต่ตรงนี้มันจะร้อน ตรงที่ไม่ไหม้
กระเถิบออกมาจากรถพ่อหน่อยเดี๋ยวสะเก็ดไฟโดนรถครับ พี่คิวกระเถิบออกมาครับ
เจถอยไปยา
อาเจกระเถิบออกมา
เดี๋ยวระเบิด เอามาจับ
นั่นคือ อ๋อ
หมดแล
เอาหมดเลย้
ว
เอาไปทิ้งก่อน
ดูของน้องอาเจนี่แม่ถ่ายแล้วนะครับ
เอามาจุด เอาจุดตรงนี้ก่อน
แล้วใครเล่น
อย่ามาโดนเสื้อนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
กระเถิบไปสิครับ หมดแล้วหมดแล้วพอครับ
หมดนะครับ
ยังไม่หมดเลย เอาดับ
อ้าว
เอายัง เอามีแถมให้ด้วย
แม่อันนี้แก่มันกลัวไหม
มากลัวอ่ะมาบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะบอก
เล่นแล้วสนุกครับผม
เพื่อน
ถ้าจะเล่นต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด
ดูแรง เนี่ย
ถ้าเล่นตามลำพังอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ
โอเคคลิปนี้ก็
ขอลาไปก่อน
ครับ
แต่เพียงเท่านี้อ่ะ
เพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บาย
ไป